นะคะ ว่องไวเลยค่ะ อย่าโอ้เอลังเลใจ นะคะซื้อรอบนี้ประกันรอบนี้ไตเติ้ลตาต้าขายพี่ก็หน่อยสิตาต้า เอาละค่ะหมดรอบแล้วจ้า คุณน้องไปซื้อบัตรก่อนลูกไปซื้อบัตรก่อน ข้างหน้านี่ บัตรก่อนเด้อนะคะต้องขึ้นฝั่งเดียวลงฝั่งเดียวเดี๋ยวข้างบนลงข้างล่างขึ้น นะคะเราต้องอยู่ห่างไกลช่วงนี้โควิดด้วยนะคะ ขอให้รวยทุกท่านนะคะดูชมแล้วขอให้รวย เดินอ้อมเลยค่ะมีลูกศรนะคะ ขอให้รวยทุกท่านนะคะจะดูชม อย่าโอ้เอลังเลใจ เอาตาต้าไม่ได้ขึ้นไปหรอ เอาละค่ะ จับจองบัตรได้เลยค่ะ รอบใหม่นะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วรอคอย
ขอได้รับความปกติครับจากทีมงานไข่โชว์ เสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับนักดนตรีครับพี่ลงครับ คุณพี่คุณน้อง ค่อยๆลงนะครับ รอบนี้หมดรอบลงไปแล้ว ถ้าทำได้ดีฝีมือไม้ลายยินดีทีเดียวนะครับ แสดงได้เลยรูปภาพรูปถ่ายด้วยเจ้าหน้าที่จับได้เลย ในฐานะโฆษณาชวนเชื่อ หาทีมงานทำได้จริงก็ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจ รอบต่อไปเชิญได้เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยเนาะ จะดูจะชมรอบต่อไปเชิญเลยจ้า จะดูจะชมรอบต่อไปเชิญเลยครับ มอเตอร์ไซค์ใส่ถังรถยนต์ใส่ถังครับ เสียงตบมือเป็นกำลังใจขอให้รวยทุกท่านเลยนะครับ ที่สิ่งใดสมความปรารถนาเป็นความ รอบนี้หมดรอบนี้คนละผลงานเพลงที่เป็นผลงานเพลง จบจากเพลงนี้ทำการแสดงกันต่อนะครับให้เป็นอีกครั้ง3 นาที มอเตอร์ไซค์ใส่ถังรถยนต์ใส่ถังครับของทางทีมงานมิตรแคนโชว์ ผู้ออกรายการจะมีตัวเด่นผู้เพื่อเสียวถ้าพูดได้เต็มปากแต่ไม่เป็นถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยก็เป็นสองรองใครในด้านการแสดง มอเตอร์ไซค์ขับขี่แข่งขันกันด้วย ปล่อยมือพร้อมกันยืนน้ำร้อนๆกันจับมือกันอีกต่างหาก รถยนต์ขับขี่มาประตูไม่ได้ปิดนะครับเข็มขัดนิรภัยไม่ได้ใส่ พวงมาลัยไม่ได้จับสองมือเขาทำได้อย่างไรอย่างไรนะครับ ไม่มีเชือกผูกไม่มีสลิงอะไรไม่มีต่างหากรถยนต์สีถังครับ
รอบนี้ว่าไงเลยจ้ะซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วขึ้นเลย ยังไงนะคะเด็กจบเสียงเพลงนี้ขี่เลย เบาๆหน่อยพี่หนู โอ้โห ด้านหน้าเขียวขนาดนี้ภายในถังจะเขียวอย่างไร อาจารย์จังหวัดด้านหน้าเลยค่ะ บัตรตั๋วคนละใบนะคะ 2 นาทีสุดท้าย ดูทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์เลยค่ะ อ่ะ ขึ้นเลยจ้า ขึ้นเลย เดี๋ยวจบเพลงนี้ทำการแสดงแล้วค่ะ อ่ะ ขึ้นได้เลยจ้า รอบนี้อย่าโอ้ลังเลใจนะคะ ดูทั้งมอเตอร์ไซค์ ดูทั้งรถยนต์ สองอย่างสองรายการ